จังหวัดลพบุรีเปิดแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันเชื่อมโยงถนนลอยฟ้าจุดชมวิวทะเลหมอกเขาพญาเดินธงที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ ที่อำเภอพัฒนานิคมได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดลพบุรีขานรับนโยบายการเปิดประเทศจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวใหม่ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและการท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของไทยตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเปิดแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันบานแปลงใหม่บนพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ค่ะที่ทุ่งทานตะวันไร่มหาราชตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีซึ่งในช่วงนี้นะคะต้นทานตะวันค่ะกำลังเริ่มผลิดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวซึ่งในช่วงของวันหยุดที่ผ่านมาค่ะก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากซึ่งทุ่งทานตะวันแห่งนี้ค่ะยังมีกิจกรรมการผสมผสานกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติในพื้นที่ใกล้เคียงของอำเภอพัฒนานิคมโดยจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นรถไถเพื่อเป็นการเกษตรเข้าชมทุ่งค่ะพร้อมมีการจัดมุมสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปมีมุมเขาสูงๆนะคะที่เรียกว่าเขาพญาเดินธงค่ะเป็นฉากหลังอย่างสวยงามสำหรับทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่หลายแปลงในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีถือว่าเป็นช่วงที่กำลังสวยงามและจะพากันทยอยเบ่งบานต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ สำหรับทุ่งทานตะวันบานในพื้นที่ของอำเภอพัฒนานิคมนะคะยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอาทิเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะและจุดชมวิวทะเลหมอกเขาพญาเดินธงโดยนักท่องเที่ยวค่ะสามารถสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวของลพบุรีนะคะได้ที่ททท.สำนักงานลพบุรีค่ะ